สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ คลิปแรกเราได้พูดถึงวิตามินดี Omega 3 และวิตามินซี ว่ามีส่วน ช่วยลดการเกิดโรค แพ้ภูมิคุ้มกันตัวเอง เช่นโรค SLE เช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับ ส่วนรายละเอียดว่ามันช่วยได้อย่างไรก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปที่ผ่านมา ส่วนคลิปที่2เราได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์กับ ความจำและการใช้เหตุผล ซึ่งการศึกษาพบว่า คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย จะมีการฝ่อของสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวข้องกับความจำและการใช้เหตุผล ตามปริมาณการดื่ม ดื่มมากเท่าไหร่ก็ฝ่อมากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะส่งผลระยะยาวทำให้เกิดการสูญเสียความจำและ สูญเสียการใช้เหตุผลที่ถูกต้องนะครับ คลิปที่3เราได้พูดถึง การนอนหลับว่ามีผลกับ การเกิดโรคเบาหวาน ซึ่งจากการศึกษาพบว่า ถ้าชั่วโมงการนอนหลับไม่พอ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเอา น้ำตาลหลังอาหารเช้าวันรุ่งขึ้นไปตรวจพบว่าน้ำตาลหลังอาหารเช้าเนี่ยสูงขึ้นซึ่งกระบวนการนี้ถ้าเป็นอยู่นานๆมันก็จะกลายเป็นโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้น การนอนหลับ ที่ไม่เพียงพอมีผลทำให้เกิดโรคเบาหวานนะครับ สำหรับคลิปที่4เราได้พูดถึงว่าการอาบน้ำบ่อยเกินไป ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้ตัวอาจจะไม่ได้สกปรกอะไรเนี่ยแต่อาบบ่อยเกินไปเพื่อหวังให้มัน ให้ผิวหนังมันสะอาด มันกลับจะเป็นผลเสียทำให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนังง่ายขึ้นทำให้เกิดมีผื่นแพ้ที่ผิวหนังง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเหตุผลว่ามันทำอย่างไรถึงเป็นอย่างนั้นก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปที่ผ่านมา คลิปที่5เราได้พูดถึง การออกกำลังกายอย่างจริงจังสามารถลด ระดับ Cholesterol ในเลือดได้ทั้ง LDL และ Cholesterol รวมนะครับ โดยต้องออกกำลังแบบ moderate intense aerobic exercise คือ วันละ30นาที อาทิตย์ละ5วันร่วมกับ strength หรือ resistance exercise เช่นการยกน้ำหนักหรือการใช้อุปกรณ์ในยิมจะลด Cholesterol ได้นะครับ ส่วนคลิปสุดท้ายคลิปที่6เราได้พูดถึง ถ้าการนอนพักเวลาปวดหลังนะครับว่า ถ้าปวดหลังส่วนล่างเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรงในคนที่มีอายุมากกว่า50 ปีนะครับก็จะพบบ่อย ถ้าจะนอนพักก็ให้นอนบนที่นอนหรือโซฟาที่มีความแข็งปานกลางไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับ แล้วก็เอาหมอนรองศีรษะถ้าหากนอนตะแคงก็ให้เอาหมอนอีกใบหนึ่ง รองระหว่างเข่าสองข้าง ถ้านอนหงายก็ให้เอาหมอนสอดเข้าใต้เข่าถ้านอนคว่ำก็ให้เอาหมอนสอดเข้าใต้สะโพกจะเป็นท่าพัก หลังเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังในคนไข้ที่ปวดหลังช่วงล่าง ได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับอันนี้ก็จบการสรุป คลิปที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์ ถึงวันเสาร์ถ้าผู้ใด สนใจ เรื่องอะไรก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนั้นๆได้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
จะกี่เวที จะกี่ประกวด จะกี่ออดิชั่น ฉันก็ไป เพราะใจมันรักเสียงเพลง มันอยากจะเต้น มันอยากจะร้อง ให้เวทีลุกเป็นไฟ จะกี่พ่ายกี่แพ้ กี่ล้มเหลว ฉันก็ไม่สนใจ เพราะใจมันอยากร้อง ไม่กังวล ร้องเพลงด้วยความสุข ร้องเพลงด้วยหัวใจ ปล่อยพลังสุดๆออกไป ให้สะใจ ที่ได้ร้องเพลง